เราไม่ได้เป็น
แล้วใช่
ด้วยเหรอครับ
คนแรกเหรอเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึง
ค่ะ รอบนี้เจมีไนน์คิวไม่ได้คนแรกไงไม่งั้นปกติ
ผม อันที่แล้ว
นี่
พี่มินจะให้เจมีไนน์คนแรกตลอดเลย
อันที่แล้วซูโทเปียนี่ผมยังได้ที่หนึ่งอยู่ป่ะครับ
มีอันหนึ่งที่อยู่อันดับต้นๆเนาะเหมือนมีแค่ภูวินที่มาแซงคุณ
ภูวิน
กล้อง
ภูวินตั้งเป้ามาเลยว่าจะแซงเจมีไนน์
โทมัสกล้อง
ไอ้ตั้งสั่งดิ
แค่นั้นเลย
คือตอนนี้มีแค่หนึ่งคู่ที่มา
แค่นั้นเลย ไม่งั้นคุณอะที่หนึ่งไปแล้วใช่ค่ะ
ตอนนี้คือที่หนึ่งคือกล้อง
อาจจะเป็นน้องก้องนะคะ แล้วก็เป็นโทมัสอ่า
ที่สองโทมัส นะครับ
โอเค
ก็คือวันนี้พอ
อ๋อมีคนทำแค่สองคนเอง
เออ
เดี๋ยววันนี้จะเป็นเจมีไนน์โฟร์ทแล้วอีกรอบหนึ่งจะเป็นพี่ๆเพอร์ซิส
มีลูกปิงปองไปหมดเลย
โอเค เจมีไนน์เห็นพี่เลโอเล่นเป็นตัวอย่างอย่าง super clear ไปแล้วนะ เข้าใจกติกานะครับ โอเค ผมถอดออกนะ โอเค
อุ๊ย อย่าถอดเลยชอบอ่ะ ไม่ต้องนะไม่ต้องลงนะอันนี้ กราบนะหรือว่า นะครับ
โอเค โอ๊ย
ไม่ได้โทษทีไม่ได้ไม่ได้
แล้วพอพี่เลโอเป็นตัวอย่างที่ถอดรองเท้าเจมีไนน์ถอดรองเท้าตามแล้วตอนนี้
อ่ะ น้องชายผมน้องชายผมเอาสิมา
ทุ่มเททุ่มเท พร้อมนะ
ทุบ
เดี๋ยวพี่เลโอคอยช่วยส่งอุปกรณ์นะคะโอเค
ได้เลยครับพี่มินครับ
เจมพร้อมนะลูก โอเค ทุกคนส่งเสียงเชียร์เจมีไนน์หน่อยค่ะ เจมีไนน์เจมีไนน์
ตรงหน้ามันๆด้วยนะโอเค
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เจมไหมลูก โอเค เฮ้ยเร็วมาก เฮ้ยเร็วมาก หมดแล้ว อีกสองลูกต้องใส่ไว้ให้ก่อนกันนะคะ โอเค เจม
โอ้ยเก่งอะ เก่งมากเก่งมาก
หมดยัง หมดยังหมดยังพี่พลหมดยัง หมดยังหมดยังหมดแล้วหมดแล้วพี่แจมโยน โอเคอุ้ย เนี่ยเหมือนจะทำได้ดีนะ
ครับเฮ้ย
เหมือนจะทำได้ดี
เฮ้ย
สี่สิบสองวินาที
โอ้ผมว่าวิดีโอเร็วแล้วนะโอ้เจมเร็วมากอ่ะ
เร็วมากเจมีไนน์
ปรบมือดังให้คุณเจมีไนน์นรวิทย์หน่อยฮะโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ เอาละฮะ นะฮะ ผู้ชายที่มาพร้อมหางของเขา
ไม่แต่ว่ามันติดหางผมต้องเอาไว้ข้างหน้าก่อนป่ะ ห้ามเล่นอีกฮะ
โอเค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  มา เริ่มเริ่ม
โอ้โห อุ้ยผ้าพันคอสวยจังเลย
โอเคโฟร์ทจะถอดเสื้อครับโอเค เออ
เลือดนักสู้มาแล้ว เลือดนักสู้ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก
ฮะ ไม่ได้มีไว้เลยนะ
แดงกับเขียวไง กลับไปแดงเข้าแกงแม่งอ๋อ
อ๋อ โอเคโฟร์ทกี่วิดี
พี่ฝนระวังโดนลูกปิงปองก่อนนะเดี๋ยวให้ ดีลูกปิงปองให้น้องก่อนโอเค ฮะสิบวิยังไม่อยากจะใส่กางเกงเลยนะคะ โอเค
โอ้โห ยังไม่หายเหนื่อยเลย
อ่ะ เหนื่อยเนาะเหนื่อยนะโอเคทุกคน
โฟร์ทคิดว่าอะไรนะครับ คิดว่าได้ต่ำกว่าสี่สิบวิเป็นไปได้ไหม
โอ้วันนี้สภาพร่างกายผมไม่ค่อยดีผมอ่าให้พี่ๆชนะดีกว่าครับ
อ่า
พี่พี่ นั่นพี่คุณเหรอฮะ
จริงครับ
เรียกเรียกลองเรียกพี่สิฮะ
พี่เจมส์ครับ
ไม่คลายว่าไงน้อง
โอเคพร้อมนะครับทีมงานพร้อมนะฮะหนึ่งสองสามจับเวลาครับ
เฮ้ย ไอ้โฟน โอ้โหโคตร อยากจะด่าเอ้ย โอ้โห
โอ๊ย นิดหนึ่ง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  โฟร์ลูก โฟร์จับเวลาลูก
ขอเล่นแรงนิดนิดสิ เฮ้ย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 โหแย่มากโหโคตรขี้โกงโคตรขี้โกงอย่างงี้วะ โอ้โหโอ้โห ควรเริ่มใหม่ดีกว่า มันไม่มีอะไรอยู่ข้างใน โหต้องหมดแล้วแหละอย่างนั้น
เออต้องลงต้องลงลงลงเฮ้ยเก่งมาก
เท่าไหร่อ่ะอุ้ยโห
ลบหนึ่งบวกห้าได้สิบ
โกงขนาดนี้มันยังแพ้อีกเหรอเพื่อน
สมชื่อเขานะคะโฟนนะโอเค
ส่งส่งชื่อ
ไม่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 หมายถึงคะแนนที่ได้มาเป็นโฟนไงได้สี่
เออ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ยิงสี่ประตูไงใช่ไหม
นะครับ
เออ
แล้วคุณโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับทำเวลารวมไปได้ห้าสิบเก้าวินาที
ก็ห้าบวกห้าได้สี่ อุ้ยถือว่าเร็วถือว่าเร็ว
เก่งแล้วเก่ง
แล้วก็เป็นเวทีที่พังที่สุดตั้งแต่เราเล่นเกมนี้มา
นะ
ครับผม
โอเคอันนี้จะขึ้นโชว์เลยไหมฮะ ranking
เดี๋ยวเรารอกันตอนสุดท้ายรอบเดียวนะคะ
อ๋อ อันนี้ทำทำรูปผมยังครับ
พอวันนี้ให้ทีมทำรูปพี่เลโออยู่นะคะโอเค
นะครับเอารูปใหม่ๆนะครับรูปสมัย
challenge เดียว
บี โอ วาย ไม่ต้องมานะครับ โอเค
เป๋
อ่ะ challenge เดี๋ยวก็เหนื่อยแล้วอะแต่ว่ามี challenge ทีมให้คุณทำกันหน่อยนะ
ครับ ครับผม
ได้ครับโอเค
โอเคคุณคาดหวังนะเจมีไนน์โฟร์ทเราต้อง
คาดหวังด้วยเหรอครับ
คาดคาดหวังครับ
ได้ครับที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
โอเคไปดู ranking ก่อน
ได้เลย
อ่ะมีเปิดไปแล้วคู่หนึ่งก็คือโทมัสก้องนะเขาทำไปได้สี่สิบสามแต่เดี๋ยวพี่มีจะอธิบายว่าสี่
สี่สิบสามวินาที
สี่สาม
สิบสามเกิดจากอะไร
อ๋อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อน
กี่นิ้วครับ
โอเค
อ่าโอเคแสดงว่าไม่เห็นนะพี่เจมส์กี่นิ้วครับ
โอเค อ่า
โอเคแสดงไม่เห็นจริงนะครับพี่มิ้น
โอเคพร้อมนะคะเจมีไนน์โฟร์ทนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ครับ
พี่เจม
มาใส่ถาดใส่ถาด
พี่เจมตักโฟร์โฟร์ตักใส่ถาดพี่เจมพี่เจมโฟร์เออตัก
ใส่ถาดถาดอยู่ด้านขวา โฟร์ไม่ไม่มีสำลีเลยโฟร์
ถาดถาดถาดอยู่ไหนคะ เจม
ตวัดโฟร์ตวัดเลยตวัดเข้าถาดเลยเออเออ
เจม เจม เจมให้มันเข้าบ้างลูก
เฮ้ยช้อน
โฟร์
ช้อน
โฟร์ เฮ้ยเจมเจมได้อยู่เจมได้เยอะโฟร์ใส่บ้างลูก โฟร์
ต่อต่อต่อยังมีเวลายังมีเวลายี่สิบวิยี่สิบวิ
โฟร์ใช้ช้อนนะลูก โฟร์ใช้ช้อนดีกว่าวะเนี่ย
ยังเหลือเวลาครับสิบห้าสิบสี่วิ
เจมดีมากเจมมาแล้ว
สิบสี่สิบเอ็ดวิครับ
พี่โฟร์
แปด
พี่โฟร์ใช้ช้อนอยู่ใช่ไหมลูก
หมดเวลาหมดเวลา ผมเจอพี่มิ้นมาแล้วหลายครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่พี่มิ้นแววตาว่างเปล่าและท้อที่สุดเลย
อย่าอย่าให้โทมัสกล้องเห็นอันนี้นะครับ
เอาจริงมากคือเราอ่ะ
ครับ
โอ้
ก็
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเก่งกว่าเราอ่ะ
เยอะจัง ตลาดเล่นเกมเนาะ
พวกเราอ่ะก็ค่อนข้างที่จะละเอียดกับกติกา เพราะว่าเราทำงานกับน้องๆมาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็คือเนี่ยยึดทั้งโต๊ะยึดทั้งกล่อง
ครับ
ยึดหมดแล้ว
ครับเป็นศิลปินที่บ้วนกติกาครับ
เออ
เขา ศิลปินปฏิเสธกติกา
อ่ะลองนับดูนะครับว่า
แล้วเราอุตส่าห์ปิดตาเขาไปแล้วเลยนะให้เขาแบบว่าทำอะไรไม่ได้อีกมือนึงก็
คือเนาะ
อุ้ย
ผูกติดกันไปแล้วนะ
แม่ผมมาข้างบน
ไหนแม่หนิงแม่หนิงส่งเสียงหน่อยครับ
ไม่มีครับไม่ไม่ได้มาอ่ะผมมองผิดผมมองผิด
เออไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยนะครับคุณเห็นใครอ่ะ
เออผมมองผิดผมมองผิด
โอเคไม่พี่มิ้นผมขออนุญาตแก้ตัวแทนน้องชาย อะไรอะไร
ไม่มีอะไรไปต่อเลยครับ
คือน้องยังเด็กมีน้องยังเด็กแล้วก็น้องบางทีแบบว่า คือแยกไม่ออกว่าอันไหนคือช้อนไหนคือมืออะไรเงี้ย น้องก็ยังงงๆครับน้องเออใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่ะผมผมอ่ะเอาออกให้สักสามอันละกัน
อ่ะเอออ่ะ อ่ะแค่นี้พอเอาเอาออกปึ๊บ
ไม่เป็นไรค่ะเราแบบว่าเกมสนุกๆอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราให้ทีมงานไปนับ
นะฮะ
สิ่งที่น้องๆทำได้นะคะคะแนนได้
จริงจะนับอันนี้จริงเหรอครับ
นะฮะ
นับนับนับจริง
โอเคโอเคดีเลย
เราเป็น ชิวๆอยู่แล้วชิวๆอยู่แล้วโอเค
ชิวๆอยู่แล้วนะครับอืม นะครับไม่ต้องแชร์นี้ให้ศิลปินที่มาต่อๆเนาะ
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องบอกให้ PERSES รู้ว่าทำแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นเป็นความลับเนาะ
<laughs> โอเคนะแต่เก่งมากเก่งมากเลยครับ
เอาจบเกมแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วลูก
อ่ะเคลียร์พี่ครับเคลียร์
บอส อ่ะเดี๋ยวทีมงาน
ใช่ไหมอ๋อน้องเป็นคนจิตใจดีน้องช่วยเก็บ เนี่ยแหละศิลปินที่เรารักใช่ไหมศิลปินที่เราภูมิใจ เขาเป็นแบบนี้นี่เองเขาเขาไม่อยากให้ทีมงานเหนื่อย เนี่ย
อืมเอาไปเอาไปใส่ถังเอง
คือผมดีใจน้ำตาแทบไหลน้องเราจิตใจดีขนาดนี้
แล้วโฟร์ แล้วโฟร์บอกทีมงานว่าที่เก็บไปเนี่ยช่วยเอาไปใส่ถาดให้ด้วยนะครับ
นะฮะ
โอเคไปสตาร์ลิมปิกสนุกไหมสนุกมีใครส่งเสียงเชียร์ลูกคุณหนูระหว่างที่วิ่งแข่งบ้างไหมคะมีไหมทุกคนพี่ว่าแบบทุกคนพวกเราเนาะเอาใจช่วยหลานๆกันทุกคนเลยนะคะสนุกมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรารู้ว่าลูกคุณหนูยังเหนื่อยจากการไปวิ่งแข่งมา
โอเคนะ ครับ
วันนี้ลูกคุณหนูจะไม่ต้องวิ่ง แต่เราจะให้ลูกคุณหนูใบ้คำให้
ฮะ
ฮะ
เจมีไนน์โฟร์ทายโอเคไหมคะ
โอ้ฮะ
ไป ลูกค่ะลูกใบคำเก่งไหม
เก
เอง
เก่ง
นะโอ้โหตกตกตก
ครับ
ตกไหม โอเคงั้นเดี๋ยวลูกคุณหนูจะอยู่กับพี่เลโอ
ได้เลยครับพี่ครับ
อยู่ด้านนู้นนะเจมีไนน์โฟร์มาอยู่ด้านพี่มินนะ
ครับผม
ได้ครับ
คะแล้วเราก็จะให้ลูกคุณหนูนะคะหนูอย่าเหยียบเท้าพ่อ
เยี่ยมครับ
มา
โอ้ย
มาอยู่กับป้ามาลูกมาอยู่กับป้ามาอ่ะ
อ่ะ
อยู่
ลูกคุณหนูจะมีเวลาสองนาทีในการใบ้คำให้เจมีไนน์โฟร์ทายนะคะเพื่อเป็นการช่วยเพราะว่าลูกยังพูดไม่ได้นะก็คือเป็นเกี่ยวกับอาหารกับอาชีพ
อ่า โอเค
อยู่ในสองบทนี้กันไปตลอดนะ
โอเค
โอเค
มีเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่มิน
สองนาที
สองนาทีใบ้คำให้ได้มากที่สุดนะครับผมอ่ะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามีเก็บ ranking ด้วยไหมฮะ
มีของลูกคุณหนูกับเพื่อนๆนะคะโอเค
อ่า
โอเค
ไปดูกันโอเค
เอาสิมาสู้ๆนะลูกหนูทำให้เต็มที่โอเคเก่งมากเก่งมากเย้เย้เย้หนูเก็บแรงไว้ใบ้คำก่อน มา
พร้อมนะไปครับ
เจ้าเวลา ปึ๊บทำอะไรเขาทำอะไร
ซัก ซักผ้า
ไม่ใช่เขาไม่ได้
อาหารกับอาชีพอาหารกับอาชีพ
เป็นอาชีพเป็น
ทำซูชิ
อาชีพอาชีพ
โมจิ
ไม่ใช่เขาตะกี้เหมือนถ้าเป็นคนมีเป็นคนเป็นลมไปเขาต้องทำอะไร
อ๋อ
ปั๊มหัวใจ
อาชีพอะไร
อาชีพ
หมอหมอ
ปั๊มหัวใจ
อีกคน
อาชีพอะไร
พยาบาล
ถูกต้องค่ะ
อาชีพถูกต้องครับ
อาชีอาชี
อาหารหรืออาชีพให้พี่เราช่วยก่อน
อ่ะอาหารครับอาหารครับอาหาร
อาหารอาหาร
ตะเกียบตะเกียบเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มีมา
เป็นวงกลมเหรอ
อ้วน
ตื้อดื้อดื้อ
อ้วนอ้วนนี่คืออาหาร
ดื้อดื้อดื้อ
เป็นหมู
ดื้อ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 
เป็
คริสต์มาส
น
เฮ้ยเค้กเค้กเค้ก
หมูใหญ่
เค้กมีคำว่าเค้ก
เค้กวันเกิด
อะไรเค้กอะไรเค้ก
เค้กช็อกโกแลต
ไม่ใช่ก่อนก่อนเค้กจุดจุดจุด
เค้ก เขาเรียกกันว่าอะไร
ขนมเค้ก
ขนมเค้กถูกต้องครับ
ถูกต้อง
เป็นอาหารฮะเป็นอาหาร เออกลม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 ลูกหนูบอกกลมกลม
อ่าพระอาทิตย์
กลม ไม่ใช่อาหาร
อาหารลูกพูด
คุกกี้
ไม่ใช่กลมกลมใหญ่ๆหน่อย
ไข่ดาว
โดนัท
มีจุดด้วยมีจุดด้วยครับบอก
อ่าหมา
ฮะ
อาหาร
อาหารกลมๆมีจุดด้วย
มะพร้าว
ฮะ
ถูกต้อง
มะพร้าว
อะไรฮะ
ถูกค่ะซาลาเปาใช่ไหมเจนได้ตอบซาลาเปาใช่
แตงแตงโม
เขาตอบ
ไหม
ใช่ซาลาเปา
เออซาลาเปาได้
ตอบมะพร้าวครับพี่มิ้น อาชีพอันนี้อาชีพปึ๊บทำอะไรทำทำเคารพเอ๊บ
เป็นหมอเป็นหมอ
ตำรวจตำรวจทหาร
ตำรวจถูกต้องครับ ทำอะไรนี่ถนัดลูกคุณหนูถนัดมากถนัดมาก
แดนเต้นนักเต้นแดน
มีคำว่าแดน
อาชีพอาชีพ
เซอร์
แดนเซอร์ถูกต้องครับ
อะไรถูกค่ะ
ปึ๊บมีลูกกลมๆนะ
อันนี้พี่โฟถนัดเจมินายถนัด
เตะบอล นักบอล
อาชีพ
อาชีพ
อาชีพอะไร
ตี
นัก
นัก
กอล์ฟ
นักเตะบอล
นักอะไรบอล
เขาเรียกว่านักอะไร
นักบอล
นักอะไรบอล
นักกีฬาบอล
นัก
นักฟุตบอล
ถูกต้องครับนักฟุตบอล อาชีพครับเป็นอาชีพนี่ต้องอยากสวยลูกหนูอยากสวยใช่ไหมอยากสวยต้องยังไง
ช่างแต่งหน้า
ถูกต้องครับโค้ชดูจอนะโค้ชดูจอ อาหารอาหาร
อาหารเด็กชอบกินเด็กชอบกิน
เย็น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 
เด็กชอบกินเย็น
เย็นๆไอเต็ม
ถูกต้องครับไอติมครับ
ๆโอเค
อ๋อ
หมดเวลา
อ่ะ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 คุณตอบให้ลูกหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะ น้ำเหรอ
อาหารอาหาร
อาหาร
อ่ะลูกคุณหนูทำดีๆลูก
ทำอะไรอ่ะนี่คือ
อ๋อไก่ย่าง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ๋อไก่ย่าง
นะครับ
ยังไงนะไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเออ
เออน่ารักเหมือนกันนะ
เต้นเก่งอ่ะ เอาจริงจะเป็นทัดเต้นเพลงใหม่ละ
นะฮะ แต่ผมชอบมากนะครับลูกกลมๆนะครับมะพร้าวนะครับพี่แบบใช่เลย
เป็น
แสดงว่าเอาใจช่วยมาก
เป็นการช่วยทางอ้อม
เออนะเจ้าเก่งมาก
โอเค ถือว่าทำเวลาได้ดีนะคะทำไปได้แปดข้อ ลูกคุณหนู
นะแบบ
โอ
เก่งมาก
พ่อลูกห้นูเก่งมากเอาปรบมือให้ลูกคุณหนูหน่อยครับเก่งมากครับ
เก่งมากลูก
โอเค
เออ
มันจะถูกไหมเสียบอ๋อมันจะถูกไหมเสียบอ๋อเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบตูดขวาไอ้
อ่ะ
โอเค
สุดท้ายแล้วค่ะพี่เลโอเดี๋ยวเราจะมีการสุ่มเป็น
ครับผม
lucky fan นิดนึงเนาะโอเคในโรงภาพยนตร์นี้นะคะเดี๋ยวจะถูกแบ่งออกเป็นสี่โซนภาพยนตร์ด้วยกันนะคะโอเคซึ่งเราจะสุ่มหนึ่งคนจากแต่ละโซนขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องๆนะโอเคเราเริ่มจากโซนข้างบนก่อนนะคะเรียกว่าโซน
ครับ
C นะคะข้างบนนู้นเนาะแล้วก็จะมาตรงนี้เป็นโซน
ต้น
D แล้วก็โซน A โซน B อยู่ตรงนี้นะคะโซนนู้น